สวัสดีครับผม วันนี้ มาดูไม้กฤษณาที่เราได้มานะครับ นี่คือไม้กฤษณานะครับ ไม้นี้เป็นไม้ที่เราตัดมาจากสวนนะครับ นี่ก็จะมีตอนที่เราแบ่งกันแล้วก็จะได้ไม้ที่มีความยาวอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ3 เมตรนะครับ เวลาเขาตัดขึ้นรถมาก็จะตัดความยาวประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนการทำของไม้กฤษณานะครับ เมื่อเราได้ไม้ที่เป็นท่อนมาอย่างนี้นะครับ เราก็จะตัดให้เขาเป็นท่อนเล็กๆนะครับดูตรงนี้นะครับ นี่ เราก็จะตัดให้ได้ประมาณนี้นะครับ ท่อนหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ คืบนะครับ คืบกว่าๆหรือยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือศอกหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่า ช่วงของรูนี้จะ ห่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็จะดูลักษณะช่วงจังหวะของรูครับ รูนี้กับรูนี้ ตรงนี้จะเป็นช่วงว่างนะครับ เราก็จะตัดหน้านี้ลงนะครับนี่ครับ อันนี้คือ ขั้นตอนที่เราตัดเป็นท่อนอย่างนี้นะครับ มันยังมีเปลือกอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย เราก็จะ ผ่าเปลือกออกนะครับ นี่เรา เปิดเปลือกออกเราก็จะเห็นรูที่เขาเจาะเข้าไปข้างในของเนื้อไม้นะครับ ก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือไม้ที่เขาเจาะรอบลำต้นนะครับ ความห่างของการเจาะไม้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่บางสวนหรือบางเจ้านะครับ บางเจ้าเขาจะเจาะห่างกว่านี้นะครับ บางเจ้าเขาก็จะเจาะถี่นะครับ อันนี้แล้วแต่สวนที่เราได้มานะครับ เขาก็จะเจาะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนลักษณะการทำให้เกิดรูหรือเกิดแก่นเนี่ยนะครับ บางเจ้าก็จะใช้สารที่เป็นน้ำนะครับ สารเคมีที่เป็นน้ำฉีดเข้าไปนะครับ เพื่อให้เกิดการกัดกร่อนผิวไม้นะครับ แล้วก็จะเกิดแก่นขึ้นมาดำๆอย่างนี้นะครับ ส่วนบางเจ้าก็จะใช้สารเคมีผสมกับดิน เพื่อจะอุดเข้าไปในรูที่เขาเจาะสว่านแล้วนะครับ เพื่อจะให้เกิด แก่นขึ้นหรือเกิดโพรงขึ้นข้างในนะครับ อันนั้นก็เรียกว่าไม้สารดินนะครับ ส่วนที่ผมได้มานี่ก็คือไม้สารดินนะครับ เมื่อเราได้ไม้ที่เป็นท่อนอย่างนี้ที่เราปอกเปลือกเสร็จแล้วอย่างนี้นะครับ เราก็จะมาผ่าแยกตัว อันนี้คือที่เราผ่าแยกตัวเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ด้านขอบจะไม่มีรู จะมีรูแค่ตัวเดียวคือตรงกลางนี่นะครับ เพราะว่ามันก็เกิดจากการเราแบ่ง ไม้นะครับ นี่ขอนนี่นะครับ เนี่ยไม้ท่อนนี้ผมแบ่งผ่าครึ่งไม้ เห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นรูที่เขาเจาะด้านข้างเข้าไปนะ เวลาเราแบ่งผ่าเราก็จะแบ่งผ่าส่วนที่มันไม่มี ส่วนที่มันจะไม่โดนรูของเขานะครับสมมติว่ารูอยู่ตรงนี้ เราก็จะผ่าแนวนี้นะครับ ผ่าแนวนี้ ผ่าแนวที่ว่างๆเงี้ยนะครับ เราก็จะได้ไม้เป็นรูอย่างนี้นะครับ เป็นตัวอย่างนี้